สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุกท่านนะครับ วันนี้ขอรีวิวหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดนะครับของทาง เอ็น ซิก นะฮะ เป็นเอาเป็นภาพรวมก่อนแล้วกันเนาะความประทับใจแรกของเล่มนี้นะครับ อขอบคุณนะครับคุณออยที่ส่งมาให้นะครับ อู้ ประทับใจแรกนะผมว่านะหนาว่ะ <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าเล่มนี้บางๆนะผมเคยอ่านเป็นเวอร์ชั่น พี ดี เอฟ นะครับก็รู้สึกไม่คิดว่ามันจะหนานะ แต่เป็นเออเห็นรูปเล่มจริงภาษาไทย หนานะครับ ห้าร้อยกว่าหน้านะฮะ รวมๆแล้ว ห้าร้อยสิบสองหน้าเลยนะครับหนาประมาณ คัดหุ้นชั้นยอดด้วยระบบชั้นเยี่ยมเลยนะฮะ เป็นโอ้โห <laughs> อันดับแรกนะ หนาปึกครับแล้วก็มี มีกราฟให้ดูฮะมีกราฟให้ดูเนี่ย แทบทุกหน้าเลยครับคือถ้าใครเนี่ย ต้องการเคสนะเคสหุ้นนะฮะ หุ้นผู้ชนะนะแล้วก็ลักษณะของ กราฟที่มัน support กับแนวคิดนะฮะ ผมว่าเล่มนี้ กราฟเยอะฮะ กราฟเยอะอัด แทบทุกหน้าเลยครับท่านถือว่าอิ่มแน่นอนครับคือคือถ้าใครชอบงานผมนะ เคยมีหลายคนแต่ก่อน ชอบงานของผมที่ชื่อว่าหุ้นซิ่งสวิงเทรดนะฮะ เล่มนี้ผมว่า หนักกว่าครับเยอะกว่าแล้วก็มี สาระที่มัน อ่าเรียกว่าสารอาหารครบถ้วนมากกว่านะเล่มนี้คนอ่านนะฮะ เอ่อตอนแรกผมก็สงสัยเอ๊ะใครวะแปลชื่อว่าคุณสุธีระวีแสงศูนย์ใครว่าไม่รู้จักไม่คุ้นเพราะว่าเคยคุ้น เฉพาะ ผู้แปลสาวๆนะคุณนภนภัสอะไรสักอย่างนะ ก็ไป search ดูบอกว่าอ๋อเป็นคนเนี้ยเป็นคุณหนุ่ยนะฮะ หนุ่ย Stock Diary นะถ้าถ้าใครเทรดหุ้นอยู่ใน หุ้นมานานน่าจะรู้จักนะถ้าติดตามสายโซเชียลเขาก็มี มีเพจเขานะฮะ ชื่อว่าหนุ่ย Stock Diary นะเนี่ยตามนี้นะฮะก็เคยแปลหนังสือที่ชื่อว่าอะไรนะ Technical Analysis นะฮะอ่าเนี่ยก็เนี่ยฮะ ก็เป็นถือว่ามี มีผลงานครับมีผลงานทั้งเรื่องการเทรดแล้วก็เรื่องของการแปลนะฮะ มีท่านหนึ่งไป คอมเมนต์ว่าต้องมีในกองดองนะ โอเคฮะ ถ้าท่านไม่มีเวลาอ่านนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแล้วกันนะ เอา เนื้อหาบางส่วนมาเล่าสู่กันฟังที่เด็ดๆนะให้ท่าน ได้รับทราบแล้วกันแล้วก็เผื่อจะได้แรงบันดาลใจในการเอาไปอ่านเพิ่มเติมนะเปิดอ่านเพิ่มเติมนะ ว่าเล่มนี้ คือผมชอบตรงที่ว่าเขาเนี่ยฮะ เขามีการเอากราฟ คือเอาเอาเหมือนกับ บันทึกการเทรดเขาฮะทั้ง การเทรดที่ชนะและแพ้นะให้ดูนะเนี่ยมันจะมีทั้ง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ จะมีอย่างเช่นตอนหนึ่งว่า อย่ายึดติดในชื่อของรูปแบบราคานะครับเนี่ยปัญหาคือนักเทรดมักยึดติดกับชื่อของรูปแบบราคาจนเกิดความเข้าใจผิด ตัวอย่างเช่นรูปแบบราคา Cup with Handle หรือ Square Box และเมื่อมองเมื่อและเมื่อไปมองหารูปแบบราคาเหล่านี้บนกราฟราคาจริงตลาดแล้วกลับมองไม่เห็นหรือเห็น แล้วแต่เกิดความสับสนนะฮะ ในงานสัมมนาหลายครั้งที่ผมช่วยบิลโอนิลจัดขึ้น ผู้ร่วมสัมมนามักมีข้อสงสัยกับรูปแบบ รูปร่างของราคาเสมอ เช่น สงสัยว่ารูปแบบราคานี้ใช่ Cup with Handle หรือไม่ ผมก็เจอแล้วนะ หูถ้วยแบบนี้ลึกไปหรือไม่ฐานแบบนี้เป็น ascending base การพักฐานแบบเอนขึ้นหรือไม่นะฮะ สถานการณ์คือ แม้ว่าบางคำถามจะเกิดขึ้นด้วยข้อสงสัยที่เหมาะสม แต่หลายคำถามมักเกิดขึ้นเนื่องจากเทรดเดอร์ยึดติดกับชื่อ ของรูปแบบราคามากจนเกินไปนะฮะเนี่ย แนวทางแก้ไขคือ รูปแบบราคาต่างๆมักมีชื่อเรียกต่างกันไปตามรูปแบบทรงตามรูปทรงที่เกิดจากความเคลื่อนไหวของราคา ในบางครั้งชื่อเรียกของมันมักทำให้ นักเทรดเกิดความเข้าใจผิด หรือไปยึดติดกับรูปแบบของราคามากเกินไปเนี่ยฮะ ผมว่าแค่นี้นะฮะ แค่ผมอ่านแค่นี้นะครับเนี่ย คุ้มแล้วนะฮะ ท่านเคยอ่านนะฮะหนังสือที่พูดถึง รูปแบบราคาหรือ pattern มาเยอะแยะ ท่านเคยมีท่านเคยเห็นคนที่เขาเขียนแบบนี้ไหมฮะว่าเนี่ย ปัญหาคืออะไร ซึ่งพวกนี้ผมว่าน่าจะไปแก้ไขปัญหานะให้กับนักเทรดจำนวนมากครับที่ผมเจอนะผมยังเจอเนี่ย ชีวิตจริงผมเจอนะผมผมเขียนหนังสือเนี่ยมีคนบอกอย่างเงี้ยนะแบบ แบบนี้เรียกว่า cup with handle หรือเปล่านะฮะ ใช้ค่าเฉลี่ย ต้องใช้กี่วันอะไรกันคือมันแบบ เรายึดติดกับการเรียกชื่อแล้วก็ indicator มากเกินไปแต่จริงๆอ่ะเนี่ย เขาบอกนะว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากมายนะ มันมีทั้งปัญหาสถานการณ์และวิธีแก้ครับ ผมว่าเล่มเนี้ย ไม่ธรรมดานะ <laughs> ไม่ธรรมดา มีประโยชน์แน่นอนครับสำหรับใครก็ตามที่ ตั้งใจนะและสนใจ เรื่องของ Technical Analysis นะครับโดยเฉพาะสนใจเรื่องของ Price Pattern นะฮะ ผมว่าเล่มนี้ น่าจะ เรียกว่าไขความสงสัยแล้วก็เพิ่มความกระจ่างให้คุณได้ครับว่าเออเนี่ยตกลงละ เขาใช้ price pattern กันยังไงนะฮะ และไม่ใช่แค่ price pattern นะครับยังมีเรื่องของ ลักษณะของเอ่อแท่งเทียนฮะ แท่งเทียนกลับตัวเป็นยังไงครับ volume มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาเอาประเด็นนี้มาเสนอต่อให้ชมอีกทีแล้วกันเพราะว่า มันน่าสนใจครับและมีและมีประเด็นนะ คืออย่างน้อยนะผมมีผมมีความมั่นใจว่า ถ้าผมทำนี้ขึ้นมานะมันน่าจะทำให้คุณนั้น ถ้ายังไม่มีนะ อยากจะซื้อมาอ่านครับหนึ่งนะ <laughs> และสองคือถ้าใครซื้อไปแล้วอ่ะ ได้แรงบันดาลใจไปหยิบมาดูซิเออมันใช่หรือเปล่าแล้วเอาไปเอาไปขยายความแล้วก็ ให้ความสำคัญเปิดอ่านกันมากขึ้นนะผมผมเนี่ยคือว่า คนที่ไม่มีก็อยากจะซื้อ คนที่มีก็อยากจะอ่านให้มากขึ้นกว่าเดิมครับผมตั้งใจนะเพราะเล่มนี้ผมผมดูแล้วเนี่ย มีประโยชน์แน่นอนครับ คือคือ คำว่ากลยุทธ์คัดหุ้นรันเทรนนั้นมันอาจจะเป็น เป็น เป็นการตั้งชื่อที่มันแบบ ดู ดูหรูหราและก็ ตีหัวเข้าบ้านไปหน่อยนะแต่ว่า ผมว่าอะไรมันมีอะไรมากกว่านี้เกี่ยวกับ วิธีการครับวิธีการใช้ใช้ price pattern วิธีการใช้เรื่องราวของ ข้างแท่งเทียน เรื่องราวของการดู volume ผมว่าเล่มนี้ มีดีมากครับคือการรันเทรนผมว่านะ การดูย้อนหลังอ่ะมันง่ายครับ แล้วก็ แต่ว่าการที่คุณจะอยู่ระหว่างทางอ่ะมันมันยาก แต่ว่านะฮะ เราก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้มันฮะเรียนรู้มันที่จะ ทำให้ได้นะฮะผมว่าเล่มนี้ ให้อะไรคุณได้แน่นอนครับนะฮะ ความประทับใจต่อมานะ ผมว่ามันเป็นเรื่องของเนี่ยฮะ เรื่องของการที่เขาเอาเนี่ยคือคือตอนแรกที่ผมอ่านเล่มนี้นะ ผมก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของ ประเด็นเรื่องของจิตวิทยานะ เพราะตอนนั้นจำ ผมยังไม่รู้จัก หนังสือ The Power of Now นะ แต่ปรากฏว่าพอผมอ่าน เวลาผ่านไปก็อ่านเล่มนี้ แล้วไม่เจอฮะ นะฮะ บทที่สิบนะฮะ ชีวิตอ่าเดี๋ยวนะการเทรดคือชีวิตครับและชีวิตคือการเทรดครับนะฮะ Trading is life ครับ Life is trading ฮะโอ้โหบทเนี้ย เป็นบทที่สิบครับบทสุดท้ายนะมันตั้งแต่หน้าสี่เจ็ดเก้านะครับ ไปถึงประมาณสักหน้าห้าร้อยสามครับ นี่ครับมันเป็นเรื่องของ เอ่อการเอาจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณมา มาใช้ร่วมกับการเทรดครับ ผมเองนี่ ผมก็ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยผมผมก็เป็นน่าจะเป็นคนส่วนน้อยที่คิดเรื่องนี้นะไปไปมา เออถ้าถ้าไปตาม Twitter มันก็มี จำนวนไม่น้อยครับคนที่เขาสนใจจิตวิทยาการเทรดแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนกันนะ แล้วก็เออนึกไม่ถึงว่าเล่มเนี้ยเขาพูดเหมือนกันนะ <laughs> เขาเอาประเด็นของเอ่อ เอ็กฮาร์ทโทเล่ครับ คนที่เขียนหนังสือ The Power of Now นะมาใส่ด้วย แล้วเขาเอาเนี่ยเอาเนี่ยเขาเอาเคสของ Market Wizard นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอส ซี โกต้านะฮะ เอส ซี โกต้าเขามีโปรแกรม ที พี พี เลยครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเอามานำเสนอกันนะ เอ็กฮาร์ทโทเล่ฮะการสร้างเสริมความสมบูรณ์พร้อมจากภายในแล้วความสำเร็จทั้งในชีวิตและการเทรดจะเกิดขึ้นตามมาครับเนี่ย ถ้าคุณเสริมสร้างความสมบูรณ์จากภายในนะ คือแกร่งจากภายในครับไอ้คำนี้ทำให้ผมนึกถึงเลยครับ สโตอิกฮะ สโตอิกนะ ถ้าคุณแกร่งจากภายในนะ แล้วความสำเร็จทั้งในชีวิตและการเทรดจะตามมาครับนะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมเอามาจัดให้คุณ ฟังแล้วกันเป็นสักสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะผมว่าเนี่ย กฎแห่งแรงดูดของเอสเธอร์ฮิกส์ฮะ เรื่องพวกนี้ อ่าต่อมานะ การสร้างตนตามแบบฉบับของแจ็คแคนฟิลด์ฮะนี่ฮะ ความสมบูรณ์หรือความขาดแคลนครับนี่เป็นเรื่องของ attitude ฮะ ว่าเรื่องนี้ ถ้าคนที่มาเทรดใหม่ๆนะ ไม่คิดว่ามันจะเชื่อมโยงกันนะครับ แต่ถ้าเทรดนานพอจะรู้ฮะว่าเออมันเรื่องเดียวกันนะเรื่องเดียวกัน จิตวิญญาณกับการเทรดนั้นเรื่องเดียวกันครับ มันเป็น ลักษณะของ ของการ อยู่กับปัจจุบันครับการ แข็งแกร่งจากภายในคือมาจากทัศนคติมาจากความเชื่อซึ่งเขาก็ไปไปอ้างอิงถึงคำพูดของ ดรฟานเคทาบอกว่าคุณไม่เทรดตามตลาดหรอกแต่คุณเทรดตามความเห็นคุณฮะความเชื่อคุณเนี่ยฮะ เล่มนี้ผมบอกเลยนะโอ้โห ทั้งเคสการใช้ฮะทั้งเคสการใช้ การใช้ price pattern ฮะ เคสการใช้แท่งเทียนฮะจุดซื้อที่ดีคือคือมือใหม่ทุกคนผมมองนะจะสนใจเพียงแค่จุดซื้อดีมัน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 อยู่ตรงไหนไงครับ แต่ความจริงแล้ว ไม่พอนะไม่พอ คือ ผมมองงี้นะว่า ประสบการณ์มันจะบอกคุณว่า ประสบการณ์จะนำพา มันจะ ดึงดูดให้คุณโฟกัสเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วกัน ทำได้ตอนที่ผมอ่านแรกๆนะผมไม่สนใจเรื่องราวของ สมาธิวินัยนะไม่มีครับผมแค่ดูว่าจุดซื้อที่ดีตรงไหนวะแค่นั้นครับ แต่พอเมื่อคุณเทรดนานขึ้นคุณจะเริ่มเอ้ย มันไม่ใช่มีแค่เรื่อง price pattern เว้ย มันจะมีเรื่องของการบริหารการเทรด ซึ่งมัน พูดง่ายๆนะเหมือนกับที่บอกมีว่า ความสำเร็จนั้นมันมันมาจากความแข็งแกร่งจากภายในนะฮะ ถ้าภายในหรือจิตจิตวิทยาจิตใจคุณยัง จะยังยังยังโตไม่พร้อมอ่ะ คือเราทุกคนมาเนี่ยเราเป็นเด็กเลยนะ เด็กคือจำเพียงแค่ price pattern ก็เหมือนจำกอไก่กอกาครับมันเราเรายังไม่แข็งแกร่งจากภายในเนี่ย จิตวิทยาถ้าไม่แข็งแรงถ้าเราไม่ ไม่เข้าใจธรรมชาติการเทรดว่ามันไม่แน่นอน ไม่อยู่กับปัจจุบันไม่มีวินัยนี่ก็ ยากครับที่ที่จะ เทรดได้กำไรอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ อยู่รอดได้ยาวนานนะครับ ว่าเล่มเนี้ย มีหลายอย่างที่ ผมว่าแทบทุกอย่างแหละที่มันจำเป็นต่อความสำเร็จนะครับ คือถ้าบอกว่าหนังสือพี่มาร์ค ที่ที่ที่ผมชื่นชอบนะ มันมีมันมีหลายอย่างที่ มันมีแทบทุกอย่างที่ที่มัน ที่มันจำเป็นต่อความสำเร็จผมว่าเล่มเนี้ย ก็คล้ายกันฮะก็คล้ายกัน อย่าให้คุณตัดนะไอ้ตัด แต่ก็ ผมว่าไอ้ไอ้การว่ากำไรพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ดึงดูดนะ ดึงดูดแมสให้เข้ามาสนใจอ่านครับแต่ว่า ถ้าคุณอยากได้ประโยชน์จากเล่มนี้จริงๆอ่ะไม่ใช่เพียงแค่ว่าต้องการกำไรพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่มันมีอะไรมากกว่านั้นฮะคือมันเป็นเรื่องของการ ทำความเข้าใจครับเข้าใจเรื่องราวของ เหตุการณ์สถานการณ์การแก้ไขแล้วก็ความผิดพลาดเขานะฮะผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะ นะนี่เป็น ความประทับใจแรกละกันที่ที่ที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้นะเดี๋ยว จะพยายามนะครับจะพยายามทำเป็นคลิป ที่คัดเอาประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ให้ให้ท่านชมต่อไปละกันเออว่าอันเนี้ยน่าสนใจนะเผื่อ คนที่ยังไม่มีครับ ซื้อมาอ่านครับ แล้วใครก็ตามที่ซื้อมาอ่านซื้อมาแล้วนะฮะแต่ดองไว้อะผมอยากจะชวนให้คุณหยิบมาอ่านฮะ มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์เรื่องนี้นะฮะมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะ ขนาดผมเองนะ อ่านมาแล้วรอบหนึ่ง เชื่อไหมครับว่าผมจำแทบไม่ได้เลยจำได้เพียงเพียงแค่อะไรนะ buyable gap out gap up นะ check out อ่าอ่า voodoo เนี่ย ซึ่งมันส่วนน้อยมากนะ การพลิกอ่านครั้งเนี้ย ผมรู้เลยว่าโอ้โห สิ่งที่ผมอ่านมานั้นน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นภาษาเออไม่ใช่ครับคือคือจะอ้างว่าเป็นภาษาอังกฤษ อ่านแต่มันมันก็สะท้อนอย่างหนึ่งนะอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษที่ผมเอาเอาได้มานะมันเป็น พี ดี เอฟ ใช่ไหม ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ด้วยหนึ่งนะ และเราอังกฤษก็ไม่เก่งเนี่ยเราก็จะเลือกเฉพาะสิ่งที่มันน่าสนใจ ผมก็จะไป ไปอ่านเฉพาะ ส่วนที่เป็น แท่งเทียนส่วนที่เป็นการกลับตัวส่วนที่เป็น price pattern นะ ส่วนที่ volume volume ซึ่งบอกเลยว่าน้อยมากนะ น้อยมาก เมื่อเอามาดูรอบหนึ่งว่าผมอ่าน ได้เพียงแค่ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะ ดังนั้นก็ขอบคุณนะครับ เอ็น ซิก ที่ส่งมาให้ผมจะได้เออ กลับไปเหมือนกับเปิดอ่านอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่านอย่างจริงจังนะ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่าเดิมเนี่ยผมว่าน่าจะได้อะไรหลายอย่างที่ ถ้าเอามาแชร์เนี่ยผมว่า มือใหม่เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากเล่มนี้มากขึ้นฮะแล้วก็ใครก็ตามที่ไม่มีเนี่ยอยากให้ซื้อมาอ่านนะราคาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ราคาเท่าไหร่วะ ห้าสองหกนะครับ ห้าสองหกแต่ว่าเอ๊ะถ้าถ้าถ้าซื้อจาก ถ้าซื้อจากของ investing ก็สี่สามเจ็ดเองนะฮะ คุ้มอะสี่สามเจ็ดผมว่านะเป็นอะไรที่ตอนนี้ผมไปดูนะ ผมไปดูที่ ผมไปดูการ์ตูนฮะ การ์ตูนแต่ก่อนนะผมจำได้ผมซื้อเล่มละประมาณสักยี่สิบบาทนะตอนเนี้ย เล่มหนึ่งอะล่อสองร้อยกว่าบาทแล้วครับ <laughs> ดังนั้นหนังสือพวกนี้นะ อ่านแล้วเอาไปต่อยอดเป็นเงินได้ผมว่าสี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทเนี่ยโอ้โห ถูกมากครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะฮะนะฮะนี่เป็นทั้งหมดสำหรับ คลิปแรกนะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ